พี่พี่สวัสดีครับ เฮลเฮลมาเร็วมาก กำลังแยกกัน คัดเกรดออก ปั๊บ เริ่มง่วงแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มง่วงแล้ว ไม่นอนหรือไง หน้าง่วงแรง มันทักวะ ทั้งวันแหม เบิดมื้อเลย เดี๋ยวก็นอนแล้วก่อน แป๊บหนึ่ง กำลังแยกผ้าอยู่ อาบน้ำนอน เดี๋ยวก็นอนแล้วครับ เดี๋ยวจักสิบนาทีก่อน สิบนาทีก่อน เพิ่งไลฟ์นะ เดี๋ยวแยกผ้าแป๊บหนึ่ง สิบนาทีนะครับ ขอเอฟอีกสักสามตัว นอนเลย กำลังดูแบรนด์อยู่ สวัสดีทุกคนครับ เอา เอามายั่วก่อน เอามายั่วนั่น พูดนะ เห็นปะ เว้ย ตัวนี้น่าจะตัวเล็ก ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ แล้วสีเขียวชมพู ไซส์ เอ็ม ด้วยอ่ะ เนี่ยสวยจริง ยั่วคนก่อน ยั่วคนก่อน ก่อนนอน อุ๊ย ตัวนี้สวยแห้ง อกเท่าไหร่ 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 อกยี่สิบสองจุดห้า อุ๊ย สวยแฮงเลย สองร้อยห้าสิบ เอางานหัวมาให้แล้ว สองร้อยห้าสิบบาท ใครรับพิมพ์พิมพ์นก สองร้อยห้าสิบ นะครับ อก ยี่สิบสาม หรือ สี่สิบหก นั่นเอง สูงสุดได้ สี่สิบเจ็ด สวยมาก ตาแตกเวอร์ คุณอ่ะเบิ้งแน่ น้อง น้องเนท นก สองร้อยห้าสิบ ขอบคุณครับ มาเร็ว ถึกชะโต ถึกชะโร งามแห้ง สวยมาก แล้วไซส์เนทเลย ใส่คลุมน่ะ สวย อ่ะ อันนี้แบรนด์ สีแดง จะเข้าเหรียญกันยักบาท ตัวนี้ไว้เก็บไว้เล่นพรุ่งนี้ไหม สีแดงเก็บไว้เล่นพรุ่งนี้ไหมครับ ดูดิ สวยมากตัวเนี้ย ใหม่ ใหม่ด้วยตัวเนี้ย ชอบไหมสีเนี้ย เก็บเก็บเก็บ ตัวนี้ชอบไหมเอ่ย มีใครอยากได้ไหมครับ ตัวนี้ก็สวย ส่วนมากเป็นผ้าคัตตอนเนาะ คัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เนตหลายแห้ง หลายอีหลี เอ้าฝนตก อย่าปีนลูก ตัวนี้อก ยี่สิบสอง นะครับ เบิ่งคือใหญ่แต่บ่ใหญ่ เหมือนจะใหญ่แต่ไม่ใหญ่ ใครรับพิมพ์ใบสองร้อย อกยี่สิบสอง ใครรับพิมพ์ใบสองร้อย งาม เบิ่งแหน่ข้างหลัง ข้างหน้า ชอบตรงเนี้ย สวย ใบสองร้อยบาท ขายงามๆให้จักสามตัวแล้วสิไปนอน ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้ว เพีย โอ้ย ตัวนี้ก็เลิศ ตัวนี้ก็สวย อืม อุ้ย ตัวนี้งาม กระดุมกะลาด้วย กระเป๋าต่อลายตรงกลางและต่อลายกลางตัวอีก โอ้โห ตัวนี้แบบ สุดๆ ตัวนี้สุดๆ บอกเลย ทอมมี่มาฮาม่า ต่อลายกลางตัว อุ๊ย ตัวนี้สมบูรณ์แบบมาก ทู ชีวิต งามบ่ ตัวนี้สวยมาก ทอมมี่บาฮาม่าด้วย ดูดิ ฮะ กระเป๋าต่อลาย ต่อลายและต่อลายกลางตัวอีก สวยไปเบิด พี่น้องเบิ่ง กระเป๋าต่อลาย แล้วต่อลายกลางตัวอีก งามอีหลี ไว้ประมูลพรุ่งนี้เนาะ เนาะ เนี่ย สวยมาก งามบ่ครับ เนตงามบ่ แหน่ อยาก พี่น้องว่างามบ่ ดูดูดู สีน้ำตาลอิฐแล้ว แล้วใบมันเล่นใบแบบสวยมากอะ เนี่ย คิดว่าทุกคนต้องอยากได้เนาะ เก็บไว้ประมูลพรุ่งนี้เนาะ เราประมูลเล่นๆแต่กลุ่มเราบ่ บ่เอาราคาแค่แพงคืออั่นเพิ่นดอก ใช่ งาน งานต่อดู ต่อละ ต่อ เอ่อ ต่อทั้งไอ้เสื้อ แล้วก็ต่อทั้งลายกลางตัว หายากมากนะครับแบบเนี้ย หายากมากจริงๆ กระสอบหนึ่งมีตัวเดียวบางเที่ยเปิดมาสิบกระสอบไม่มีเลยก็ บ่มี บ่มีเลยพร้อม เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ มีประมูลแล้วทั้งหมดสี่ห้าตัว ไว้เล่นประมูลพรุ่งนี้ดีกว่าครับ ตอนแรกว่าสิ ไว้ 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 ไว้ประมูลมื้ออื่นบ่ หรือเราจะประมูลกันเอง ไว้ประมูลมื้ออื่น เนาะ เล่นขำขำมื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่น โอเค ตัวนี้ก็สวยนะเนท ฝนแห้งครับ เอาสิไปแล้ว แหมอย่าทำน้อง อ่ะเอาอีกสักตัว ตัวนี้ผ้าซิ้วบาง งามแห้ง อกเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสักตัวก่อนไปนอน อกยี่สิบสาม อกยี่สิบสาม อ่ะพิเศษลายนี้ร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ ผ้าซิ้วบางมาก สวยงามมาก <laughs> ขอร้อยห้าสิบบาทพอ อกยี่สิบสาม มักบ่ครับแบบนี้ ขอร้อยห้าสิบบาทพอ ตัวนี้ไม่ต่อลาย ใครรับพิมพ์ดอกร้อยห้าสิบนะครับ เอ๊ะ อย่าทำกัน อย่าเห็นน้อง พอแล้วพอแล้วอย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้อง งามอีกแล้ว สวยอีกแล้ว พลอย เนี่ย เนี่ย ซิกเนเจอร์ Welcome เออเลิศ ตัวเนี้ยเลิศ ดู ดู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  สวยไหมอยากได้ไหมเอ่ย มีใครอยากได้ไหม ไม่มีตำหนิใดๆเลย อยากได้ไหมอ่ะ คล้ายๆพื้นทรายแล้วก็ ปะการังไหม ต่อลายกลางตัว แบบนี้ไม่มีนะครับ หายากนะ เอ้ย อย่าเห็ดน้อง อกยี่สิบสอง ใบเขียวขาว ใบเขียวขาวไดเนต นี่เหรอ ตัวนี้เหรอ ว่างหัน นี่เหรอ เดี๋ยวเบิ่งให้ก่อนว่าใส่หยัง ผ้าเรยอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่มีกระเป๋า ตัวนี้ไม่มีกระเป๋านะจ๊ะ มันจะต่อลายกลางตัวไหมอ่ะ อุ้ยเนตตาดีตาถึงมาก มากมาก เนตตัวนี้ไม่มีกระเป๋าสวยด้วย ดู ถ้าเนตเอาเอาสองร้อยพอ โหได้แต่งานหัวเลยนะ ได้แต่หัวแบบเลิศๆไปเลยตรงนี้ ป้ายแคร์อยู่ครบ กระดุมสำรองครบ ทุกอย่างครบหมด ไม่มีตำหนิไม่ขาด ไม่ขาดไม่รูไม่อะไรทั้งสิ้น โอเค งามแห้ง ปากกาอยู่ใส่ละเนต อ้าว เขียนอยู่คนเดียว อุตส่าห์ข้ามมันนี่มาแล้ว ตาดีคัก ตัวสุดท้ายก่อนนอนวันนี้ ตัวสุดท้ายก่อนนอนวันนี้ นกบินมาเป็นฝูง ป้ายห้อย มือหนึ่ง สวยมาก สวยจริง ก่อนนอน สองร้อยบาท ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย สองร้อยบาท นกแก้วมาคอบินมาเป็นฝูง อกยี่สิบเอ็ด มากสุดได้ยี่สิบเอ็ดจุดห้า อกเล็กด้วย ดู นกแก้วอ่ะ ยังงาม สีดำ สีดำติมิ ดำกลมๆอ่ะแม่ สี สีออกดำดำกลมๆ ใช่ตัวนี้เท่ ขอสองร้อย พอจะไปอาบน้ำนอนแล้ว สองร้อยพอ จะไปอาบน้ำนอนแล้ว ใครรับพิมพ์รับสองร้อย หรือนกสองร้อยก็ได้ หายากเด้อนกแก้วมาคอเนี่ย มาเป็นฝูงปะเนี่ย ดำออกน้ำเงินลูก น่าจะใช่ครับ ตาล่ายเบิดแล้ว ดำเข้มอ่ะ ดำน้ำเงิน ดำกลม รับไหมเอ่ย มีใครจะปิดไลฟ์ให้ไหม รับไหมแม่ มีใครจะปิดรับให้ไหม เอาลดให้ร้อยแปดสิบบาท <laughs> มีใครจะปิดไลฟ์ให้ลูกไหม มีจะได้พักผ่อน มีไหมเอ่ยเท่ อกยี่สิบเอ็ด เฮล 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 ขอบคุณคุณแม่ครับ ปิดไลฟ์ไปเลย ป้ายมือหนึ่งนะแม่ ป้ายห้อยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้รวมยอดให้นะครับ หรือจะ ซี เอฟ ต่อก็เดี๋ยวค่อยรวมทีเดียว ขอบคุณนะครับ ถ้าแบบเนี้ยป้ายห้อยมือหนึ่ง สวยเท่ระเบิดระเบ้อ โอเคครับ นอนหลับพักผ่อนทุกคนเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใน เฟซบุ๊ก นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใน เฟซบุ๊ก ประมาณ ประมาณจักทุ่มดีพี่น้อง สองทุ่มไหมอะ สองทุ่มเนาะกำลังดีเนาะ หรือจะไลฟ์กลางเว็น สามทุ่มเลยเหรอ สามทุ่ม สามทุ่มมัน มันดึกไปอ่ะแม่ ส สองทุ่มคนกำลังเลิกงาน อ๋อเนทว่างสามทุ่มเหรอ เอา เอาอย่างงี้ เผื่อคนทำงาน โอเค เอา สามก็สาม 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 สามทุ่มเนาะ เดี๋ยวสองทุ่มครึ่งจะ อืม สาม เอา สามกับสาม เพื่อกินข้าวอาบน้ำแล้วพุ่นล่ะ แต่ว่าใจอะ เบิ่งย้อนหลังเอา ใจอยากไลฟ์ประมาณหกโมงแลง แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์หัวนะ หมายถึงไลฟ์ ไลฟ์หมดตัวละ หมดตัวละร้อย ไลฟ์ขายหมดตัวละร้อยก่อน ส่วน ส่วนหมู่หัวน่ะ จะขาย จะมาไลฟ์สามทุ่มดีบ่ เอาตัวละร้อย ตัวละแปดสิบเนี่ย มา มาไลฟ์ก่อน ห้าโมงเย็น หกโมงเย็นเนี่ย ดีไหม แล้วก็ส่วน ส่วนหัว หรือร้อยห้า ตัวละร้อยห้าสิบ ตัวละสองร้อยกับตัวหัวเนี่ย เอามาไลฟ์ตอนสามทุ่ม ดีบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นดีนำบ่ เอาหางมาไลฟ์ก่อน เนาะ วัดจะไลฟ์แต่ว่าไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก นะครับ ไลฟ์สัก ไลฟ์ ไลฟ์จัก สองรอบ รอบแรกเป็น ห้าโมงแลงหรือหกโมงแลง จะเอา จะเอา จะเอาตัวหางมาไลฟ์นะครับ แล้วก็ส่วนรอบดึก สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มเนี่ย เฮามาไลฟ์ เฮามาไลฟ์หัวขายกัน เนาะ โอเค ตามนั้นเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุก ขอบคุณ ขอบคุณอีแม่ ขอบคุณน้องเนตร ขอบคุณแม่ แม่ๆทั้งหลายนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ลูกเด้อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อกันอีกที นอนหลับฝันดี แล้วค่อยรวมตังกัน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ อาบน้ำนอนก่อนเด้อ บ๊ายบาย